มา
มา
เราจะเล่าให้ฟัง
เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิ
มาดูรีวิ
ว
วอ่ะเห็นเสื้อตัวนี้นะคะ เราจะมาแนะนำรีวิว
ใช่
พรีวิว
เออแนะนำมาแหละเออเรื่องที่
<laughs> เรื่องอะไร
เรื่องที่หลายๆคนพูดถึงเยอะมากก็คือเรื่องสะดุดรักมิสเตอร์หลิงเออชื่อ
อืม อืมซึ่งเป็นเรื่องใหม่ล่าสุดของน้องจ้าวลู่ซือนะคะ
ใช่น้องเล่อเยียนนะกลับชาติมาเกิดแล้วตอนนี้เป็นคนในยุคปัจจุบันจ้า
อืม
<laughs> เรื่องนี้เนี่ยหาดูได้ยากนิดนึงเพราะว่าฉายทางแอปพลิเคชัน Youku กับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ TrueID ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ไก่ไม่มีเลยนะตอนนี้ก็เลยอารมณ์เหมือนกระเป๋ารองเท้าใช่ไหมต้องมีครบทุกอัน วี ที วี Viu Netflix อะไรอีก TrueID จ้ะ
จ้ะ
มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนก็ไม่ได้ยาวมากแล้วตอนหนึ่งก็คือประมาณ
อืม
สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง
อืม ก็สั้นๆเนาะ
ใช่นางเอกก็คือจ้าวลู่ซืออย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้พระเอกคือหลิวเท่อซึ่งคนนี้เนี่ยเพิ่งจะเข้าวงการมาได้ไม่นานอ่าจากรายการฝึกชวงช่วงอ่านไม่ออกมันออกเสียงยังไงก็ไม่รู้อ่ะเออของคนจีนที่เป็นรายการของทางช่อง
อืม อืม
วี ที วี อ่ะเมื่อปี สองพันสิบเก้า
อืม
แล้วเขาก็เคยเล่นเป็นพระเอกมาก่อนเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มารับบทพระเอกในเรื่องนี้จ้าอายุและส่วนสูงนั้นคือน้องหลิวเท่อเนี่ยแก่กว่าจ้าวลู่ซือด้วยนะหนึ่งปีเออคือเราอาจจะรู้สึกว่าน้องจ้าวลู่ซือเนี่ยอายุเยอะเพราะว่าเห็นผลงานของน้องเยอะมากแต่จริงๆก็คือน้องแบบมีมีงานมี
อืม
หนังมีละครค่อนข้างเยอะเป็นหนึ่งคนที่ไก่ค่อนข้างชอบเพราะว่าน้องน่ารักนอกจากจะอายุมากกว่าจ้าวลู่ซือหนึ่งปีแล้วเนี่ยส่วนสูงยังต่างกันลิบเลยหลิวเท่อสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรจ้าวลู่ซือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ
อืม อืม
เวลายืนด้วยกันนะในละครนะมันมีความแบบว่าแค่ประมาณ
หนึ่งไม้บรรทัด
ใช่ประมาณแบบหัวไหล่แค่นั้นเองอ่ะเออแต่ก็มันเป็นส่วนสูงในอุดมคติของคนจีนเขาว่าเนี่ยพระเอกต้องสูงๆนางเอกต้องแบบตัวเล็กๆนะก็คนจีนดูแล้วก็คงจะแบบฟินน่าดู
อืม แล้วเรื่องย่อเป็นยังไงคะ
อ่าเรื่องย่อเนี่ยมันเป็นเรื่องของพระเอกที่เป็น ซี อี โอ บริษัทใหญ่เออแล้วก็มีประสบอุบัติเหตุตกลงไปในทะเล
อืม อืม
ปีนขึ้นมาโดนนางเอกขับมอเตอร์ไซค์ชนไปอีกจ้า
อืม
นางเอกเนี่ยเป็นสาวน้อยที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวขยันทำงานมี
อืม อ่าสู้ชีวิต
ใช่มีอาชีพเป็น delivery girl แบบ
อ๋อ
เออทำงานขนส่ง
พนักงานขนส่ง
ใช่แล้วก็น้องก็ไม่มีตังค์จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ผู้ชายที่ตัวเองชนไงก็เลยเอากลับมาพักฟื้นที่บ้านเออเก็บกลับมานั่นแหละส่วน
เก็บหมามาเลี้ยงงี้
ส่วนพระเอกเนี่ยก็บอกว่าตัวเองจำอะไรไม่ได้เหมือนความจำหายไปเออ
แกล้งเปล่า
ก็ต้องไปดูว่าแกล้งไหมแล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นความรักของสองคนที่ต้องมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันเออแล้วคนหนึ่งก็คือคุณชายสุดรวยส่วนน้องนางเอกเนี่ยก็ต้องแบบเป็นสู้ชีวิตเออนั่นแหละ
อื ม อืม อืม
มีความซินเดอเรลล่าไหมล่ะ
จ้ะพล็อตเรื่องก็เดิมๆเนาะแต่ว่าน้องจ้าวลู่ซือในเรื่องนี้คือน่ารักมากปกติแล้วนางเอกจีนนะมันจะมีความเยอะแบบแปลกๆบางบางเรื่องเราจะรู้สึกว่าเออนี่สวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือ
เออ
costume ค่อนข้างดี
เหมือน sense คนไทยดูปกติมันจะมีความรู้สึกว่า costume มันขัดขัดอะแต่เรื่องนี้คือดีให้ผ่านตอนแรกเนี่ยนะเห็นหลิวเท่อฉันรู้สึกว่าเด็กไปไหมกับหน้าตากับบุคลิกที่จะเล่นเป็น
อืม
ซี อี โอ บริษัทแต่ดูแล้วก็โอเคให้ผ่านแกน่ารักอยู่แล้วก็ไม่ได้ใส่เป็นชุด
อืม อืม
ซี อี โอ ตลอดไงก็จะมีตอนที่มาอยู่กับจ้าวลู่ซือใช่ไหมก็เป็น
อืม เป็นคนธรรมดา
ชายก็จะใส่แบบชุดธรรมดาก็น่ารักแก
อืม
ฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะแต่ดูแล้วก็โอ้ยหลงรักคือเป็นสเปคฉันเลยผู้ชายที่แบบขาวสูงตี๋อืมสเปคฉันเลยแก เหมือนผู้ชายที่ฉันแอบชอบครั้งแรกตอนสมัยมัธยมตอนนี้เขามีความสุขไปแล้วกับแฟนที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน
ก็ไปดูกันได้นะคะทางแอป True ไอ ดี หรือว่าที่ Youku
อืม
อืม
ไม่น่าผิดหวังหรอกเรื่องนี้ไก่ไปดูแลชอบอยากมาแนะนำทุกคนฟังค่ะ
อืม